สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงคั่วกระดูกหมูกันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี กระดูกหมูอ่อน หนึ่งกิโลกรัม พริกแกงเผ็ด กะทิแบบขวด มะเขือพวง มะเขือเปราะ โหระพา พริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูดฉีก น้ำปลา เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เราใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนค่ะ เราจะเคี่ยวให้กะทิแตกมันก่อนค่ะ หัวกะทิเริ่มแตกมันเราจะใส่พริกแกงลงไป วันนี้พริกแกงเราใช้เป็นพริกแกงใต้ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ เราก็จะคนให้พริกแกงละลาย แล้วก็ผัดให้หอมค่ะ แล้วก็เคี่ยวให้กะทิกับพริกแกงเนี่ยเขาแตกมันออกมาพริกแกงของเราแตกมันแล้วนะคะ เราจะใส่กระดูกหมูอ่อนลงไป ลงไปผัดกับกระดูกหมูค่ะ กระดูกหมูลงไปผัดกับเครื่องแกง เดี๋ยวเราค่อยเติมกะทินะคะ เราจะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไป เคี่ยวให้กระดูกหมูเขาเปื่อยนิดนึงค่ะ ใช้เวลาในการเคี่ยวประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เติมกะทิลงไปค่ะ ให้ท่วมกระดูกหมู แล้วก็เคี่ยวทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เราจะใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือเปราะ มะเขือเปราะเนี่ยตอนเราผ่าเราก็แช่ในน้ำเกลือนะคะ นี่เราก็รอให้มะเขือสุกเดี๋ยวปรุงรสชาติก็ใช้ได้แล้วค่ะ เรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว เราใส่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รอให้น้ำตาลละลายแล้วเดี๋ยวเราชิมรสชาติกันค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันเลยค่ะ รสชาติของแกงคั่วกระดูกหมูนะคะ ก็จะมีรสชาติเค็มหวานเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ใบมะกรูดเพิ่มความหอมค่ะ โหระพากับพริกชี้ฟ้าแดง กดให้โหระพาลงก่อนค่ะ ให้โหระพาสุก โอเค ใช้ได้แล้วค่ะ แกงคั่วกระดูกหมูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมาก เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วกระดูกหมูก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ